ได้ได้ครับพี่
ไม่โดนอาจารย์
พี่ไม่เข้าพี่ผม ติดรถพี่ผมอยู่ขอบขอบดีกว่า
โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมนะครับ ฟังสัญญาณพร้อมกันเลยเราเคลียร์ให้เลย
หนึ่งสองสามโอเคครับดูครับหนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเคครับ
ได้ไหม พี่สวัสดีค่ะถ่ายรูปอาจารย์ไหมคะเชิญค่ะ
นี่เลขา
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อดีตปลัดอดีตปลัดอบต
พามาค่ะเชิญท่านประหลัดไปค่ะ เชิญเลยเชิญเลย
อืม
โอเคมามามา
มา
ระวังร่มนะคะ
ต้นถ่ายได้ป่ะ ขอกล้องนี้ด้วย หนึ่งสองสามครับ
ต้นเข้ามา
กล้องนี้ด้วยนะครับกล้องนี้ด้วยนะครับ
เออ
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ ครับกล้องนี้ครับหนึ่ง ขออนุญาตต้นแขนด้วยครับหนึ่งหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ เชิญค่ะให้อาจารย์นั่งรถกลับไปดีกว่า
สาธุจ้าสาธุ
ฝนฝนตก
เดินเดินได้
เดินได้ไหมคะอาจารย์
ฝนมันไม่ได้ตกแรงอืมเดินเลย
โอเคค่ะเชิญค่ะอาจารย์ ได้ค่ะ
โอ้แถวนี้สัปปายะจริง
ไม่พลุกพล่านค่ะอาจารย์แล้วก็
อืม
หนูรู้สึกว่ามัน มันดีอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ว่าแบบเออ โซนนิ่งเนาะหนูรู้สึกว่ามันแบบ
แล้วพื้นที่มันเหมาะเนาะพื้นที่มันเหมาะมันไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมา
อยู่แล้วสบายใจดี ใช่ค่ะ มันเป็นผืนยาวตรงไปเลย
ใช่ ใหญ่ดีจัง
ยิ่งดูข่าวเมื่อวานนะฝนตก ที่ไหนอะเส้นไหนอะติดยาวสามสิบกิโลอะ
อือหือ
หนูเลยโอ้อยู่แบบนี้สบายแล้ว
<laughs>
อยู่แบบนี้สบายใจ อากาศก็ดี
อยู่ในเมืองก็วุ่นวายเนาะ
วุ่นวายค่ะอาจารย์วุ่นวาย
แต่คุณไม่ได้ก็มีคอนโดไว้ไปทำงานที่นู่นใช่ไหม
ไม่ไม่มีเลยค่ะอาจารย์หนูขึ้นหนูขึ้น
อ๋อไม่มีเอ้าแล้วเวลาไปนอนไปนอนที่ไหนล่ะ
ก็หนูอาจจะหนูตอนนี้หนูรับงานน้อยมากๆเลยค่ะอาจารย์งานที่แบบจะต้องไปพักไปค้างแล้วหนูก็จะมีโรงแรมประจำอะค่ะ
อืม อืมนอนโรงแรมเอาสะดวกกว่าเนาะ
ที่พักประจำแล้วก็นอนโรงแรมเอาเพราะว่า
ไม่เป็นภาระ
ไปก็ถ้าไปกรุงเทพก็ไม่เกินสองวันเงี้ยค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
ก็ไปพักคืนอีกวันหนึ่งทำงานแล้วก็กลับ หนูก็มี
อืม ทีนี้เข้าเวลาเข้ารายการก็โฟนอินเอาอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้โฟนอินที่จริงเมื่อวานอ่ะมีของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาก็จะให้หนูไปนะคะช่องเจ็ดอ่ะแล้วก็แต่ว่าหนูไม่ว่างช่างหนูไม่ว่าง
ใช่ใช่ใช่
ยายาเฮา ไม่เห่าไม่เห่า ไม่เห่า
ป่ายางพวกนี้เขาก็ยังกรีดกันอยู่นะ
กรีดค่ะอาจารย์กรีด แต่ว่าก็เหมือนว่าหลังๆก็ ก็เริ่มมีแนวคิดเริ่มอยากปลูกทุเรียนกันกันเยอะขึ้นเหมือนกัน
เราไม่ถึงจะรื้อแล้วปลูก
ใช่ใช่ค่ะหลายๆหลายๆสวนนะเหมือนหลังบ้านหนูอะที่เป็นของลุงก็นั้นเขาก็โค่นยางเตรียมปลูกทุเรียนละ
ทุเรียน อ๋อแต่คุณแพรรี่ไม่คิดจะปลูกใช่ไหม
มาหนูว่าหนูขายง่ายกว่าค่ะอาจารย์
<laughs> สะดวกกว่าเนอะ
สะดวกกว่ามันมันต้องดูแลเยอะนะคะอาจารย์ทำสวนทุเรียนอะ
อืม
ต้องมีน้ำน้ำก็ต้องถึงยาต้องถึง
อืม
อะไรก็ต้องถึง แล้วทำสวนนะถ้าทำแบบออร์แกนิกก็ต้องเก่งมากถึงทำได้ ทำแบบอินทรีย์นะคะก็มีคนทำอย่างพี่หนุ่มเมืองจันทร์เขาก็ทำทุเรียนอินทรีย์
อืม อืมอืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าที่สวนทำส่วนใหญ่ต้องพ่นยาต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มันก็
อืม
ไม่ไหว แต่เดี๋ยวนี้ยังดีเยอะถนนหนทางยังแบบ ลาดอันนี้แต่ก่อนนี่โห
ใช่อ่ะแล้วถ้าถ้าตรงมาอยู่ตรงนี้แล้วตรงนู้นเอาไว้ทำอะไรเลย
ตรงนู้นก็จะเอาเป็นที่ไว้สำหรับที่เตรียมพ่ออยู่ค่ะอาจารย์ให้พ่ออยู่แล้วก็จะเอาไว้เป็นที่สำหรับ
อ๋อ
รับรอง เวลาแบบมีมี มีแขกมาหนูก็จะให้ให้พักที่นู่น
อื
แล้วก็ถ้าอนาคตต่อไปไม่มีใครอยู่หนูจะทำเป็นเหมือนแบบบ้านโฮมสเตย์ค่ะอาจารย์ให้คนที่แบบมาที่อาจารย์หาที่พักไม่ได้ก็มาพักบ้านแพรรี่อย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม อื ม
แบบคืนต่อคืนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ก็ก็ว่าจะทำ
ก็จะเลื้อยโกดังไอ้นั่นตรงนั้นออกเนี่ยเหรอถ้าเป็น
เอ่ออันนั้นไม่ใช่ของหนูค่ะอาจารย์อันนั้นนะบ้านยายเก่า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนั้นนะคือบ้านยายเก่าที่ของหนูว่ามีแค่ตรงที่บ้านเลย
อ๋อ
กับโรงจอดรถที่ลุงเขาแบ่งให้เพราะว่าที่เก่ามันไม่ใช่ที่แม่ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นแปลงเดียวกันหมดแล้วมันใบคนที่ถือ
อืม
อันนี้คือลุง แต่เหมือนตอนนั้นหนูบวชพระหนูว่าขอลุง ก็แบบให้แม่อยู่ที่จริงบ้านที่อยู่ตอนเด็กจริงๆอยู่อยู่ลงไปอีก อยู่ลงไปอีก
อืม
แคบยิ่งกว่านี้อีกนะคะอาจารย์
อืม
เพราะว่า สมัยก่อนนะนะปู่ย่าเขามีลูกเยอะ แต่เขามีสมบัติน้อยแต่มีลูกเยอะค่ะ
อืมอืม
ปู่หนูมีลูกตั้งแปดคนเก้าคน ที่ก็น้อย
มาสร้างใหม่
ค่ะ
เสียดายอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาไม่ได้ เมื่อวานไปเจอแกแล้วแกบอกว่า ลูกแกไม่มีใครอยู่ในโรงเรียนเลย
หนูว่าแล้วว่าต้องมาไม่ได้หรอก
เออตอนแรกแกลังเลมากเลยนะ
อาจารย์งานเยอะ อาจารย์งานเยอะ
ใช่งานแกมากอยู่
แต่ถ้ามามาทำรายการอันนี้ก็ได้นะอะไรนะยิ่งศักดิ์สโมสรน่ะ
ก็นั่นน่ะยิ่งสุขสโมสร
เอายิ่งสุขใช่ไหมคะ เออหน่วยยิ่งศักดิ์นั่นแหละยิ่งสุขสโมสรน่ะมาทำเมนูทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ จริงๆตั้งใจแกตั้งใจจะทำแบบนั้น
ค่ะ
แกก็จะมาอัดรายการนั่นแหละแล้วก็แกจะทำข้าวเหนียวทุเรียน
อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่เอกแต่ปรากฏว่าแกติดแกบอกเสียดายมากเลยแกอยากมาตอนแรกนัดแนะกันแล้วนะว่าเออแบบจะมารถอาจารย์แล้วก็นั่งมาด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏเมื่อวานแกบอกติดลูกไม่อยู่เลยไปต่างจังหวัดกันหมด <coughs> ไม่มีใครดูโรงเรียน เดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้าว่างต้องนัดแกใหม่
ไม่ใช่อะไรหนูแกล้งทีมงานอาจารย์ให้ออกกำลัง ให้เดินออกกำลังแต่ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะอากาศดี
<laughs> เออแต่อากาศมันดี
อากาศดีค่ะเย็น
อากาศเย็นยื่นชื่นใจ
อากาศดีเย็นสบาย ไม่ค่อยมีคนนะคะที่นี่
อืม ก็รู้จักกันหมดเลยนะแถวนี้
รู้จักค่ะเป็นญาติกันห่างๆกันค่ะนี่ก็รู้จักหมด
อืม
นี่ก็รู้จักหมด
รู้จักกันมันก็ดีหน่อยอะเนาะ
ค่ะ ไม่ต้องเห่าเลย เข้าบ้านไปเลย ไม่เห่าไปอย่างนี้แล้วค่ะมันไม่กัดหรอก เข้าบ้านเลยลูก เข้าบ้านเลยนะ อย่าอย่าอย่า เข้าบ้านเลยลูก ไป เข้าบ้านเลยสำรวจตรวจตา
มันหน้าตาน่ารักเลย
เห่าไปงั้นเลยค่ะ
แถวนี้น้ำท่วมไหมนะคุณเบลลี่
ไม่ท่วมค่ะอาจารย์
ไม่ท่วมเลยเนาะแสดงว่ามันสูงใช่ไหม
มันมีบ่อเยอะมันเป็นเขาเลยตรงเนี้ย
อ๋อ
ที่อาจารย์อยู่เนี่ยคือเป็นเขา
ก็เห็นว่าเป็นเนินขึ้นมา
เป็นเขาเลยในข้างหลังเขาทั้งนั้นเลย ถ้าตรงนี้ท่วมก็คือตรงหมู่ในหมู่บ้านข้างล่างอยู่กันไม่ได้แล้ว
<laughs>
ท่วมหมด เนี่ยอันนี้ก็มีบ่อ
เออ
เก็บน้ำ
อ๋อนี่เป็นบ่อใช่ไหม
เช่นบ่อค่ะอาจารย์สมัยก่อนเขาขุดขายลูกรังกัน
อืม
ขุดดินขายกันนั่นก็เป็นบ่อ
ขุดหน้าดินอย่างนี้นะ
เก็บน้ำใช่ค่ะ
โอ้แต่ตรงนี้บรรยากาศดีนะเนี่ย
น้ำไม่เคยแห้งค่ะ
เออ
มีน้ำใช้ทั้งปีเลยตรงนี้
อาจจะมีตาน้ำเนาะ มันก็ลึกมาก โอ้ตรงนี้สวยว่ะ
อาจารย์จะมาซื้ออยู่แถวนี้ไหมคะ
<laughs>
ทำสถานปฏิบัติธรรมไหมคะ
เออน่าเหมือนกันนะ อาจจะมีดูอยู่เหมือนกันนะเขาจะบริจาคให้สามสิบไร่
โอ้ที่ไหนคะอาจารย์
โคราช
อ๋อโคราชน่าทำมากเลยอ่ะ
ติดภูเขาเลยแต่ว่ามันเป็นที่สปก
อ๋อ
มันกำลังมีปัญหากันอยู่ก็เลยว่ากำลังดูกันอยู่ว่าเรารับในรูปแบบมูลนิธิได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยกำลังให้ทนายให้อะไรคุยกันอยู่
อืมค่ะ
เพราะเราไม่อยากรับมาแล้วมีปัญหาไง
ดีเลยค่ะอาจารย์
ใช่ ไอเรามันไม่เหมือนคนอื่นซะด้วยประเด็นคือถ้าเวลาทำอะไรพวกนี้คนมันจ้องจับ
ใช่
จับจ้อง
ถูกถูกถูกค่ะอาจารย์ทำให้ถูกต้องไหมจะดีกว่า
<laughs> เออ ใช่ไม่อยากมีปัญหาทีหลัง
เหมือนหนูอะเรื่องภาษีภาษีอะหนูจะบอกสำนักบัญชีเลยบอกว่า เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะเอาทำให้ถูกต้องตรงไปตรงมาเพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ไม่งั้นมันย้อนหลังมามันวุ่นวาย
ถูกต้องค่ะ
ตามมาแล้วนะ
อันนี้ก็ทีมงานอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่โอ้ลูกศิษย์เขาตามตามกันมาจริงๆเขาจะมีมาเยอะกว่านี้อีกแต่คุณแพรรี่เบรกไว้ว่ายี่สิบ
อ๋อ
มันจะมากันห้าหกสิบนะ
ไม่ไอ้หนูว่าไม่ติดเลยแต่หนูก็กลัวแค่ว่า บ้านหนูจะไม่มีที่พอจะ
<laughs> ใช่มันจะไปยืนตรงไหนกันประเด็น
รับรองแค่นั้นเลย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบ้านใหม่เสร็จก่อนนะคะ
<laughs>
<laughs> มาเป็นร้อยได้เลยถ้าบ้านใหม่เสร็จ
ที่กว้างขวาง เวลาเห็นบ้านคุณแพรรี่ที่ใหญ่อย่างนี้บ้างอยากซื้อที่ข้างหลังเลยนะ
เขาขายไหมคะอาจารย์
ยังไม่รู้เลย ต้องติดต่อเขาก่อน แต่ดับฝันไปแล้วเจอภาษีเข้าไปดับฝันเลยนะ <laughs>
เชิญอาจารย์ครับ
จอดจอดตรงไหนได้นี่เนาะ
เนี่ยชอบมาจอดข้างในก็ได้นะคะอาจารย์เนี่ยตรงตรงนี้ได้
นี่นี่เข้ามาจอด บอกพี่ตาเข้ามาจอดข้างใน
เข้ามาเลย
ไม่ใช่เขาทีมงาน
เอาเวลาไลฟ์สดก็ต้องแบบใส่เสื้อผ้ากันอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่าก็ปกติเสื้อทีมอ่ะเราจะใส่ใส่ถ้าใส่เหมือนกันหมดก็จะใส่เฉพาะเวลาออกโรงทาน
อ๋อ
งานบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูว่าจะเขาก็จะทำกันทุกปี
อ๋อ
ปีละตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามงานบุญอะไรเงี้ยเพื่อให้ใส่เสื้อทีม วันนี้รู้ว่าอาจารย์จะมาก็เลยบอกมันว่าให้แบบให้ใส่เสื้อทีม
<laughs>
ให้ใส่เสื้อทีม ก็ลูกหลานทั้งนั้นแหละค่ะอาจารย์พี่พี่น้องกันอะไรกัน
อ๋อนี่โซนบ้านคุณแพรรี่ อืม
ทั้งนั้นเลย
ขออนุญาตมาช่วยทำงานเนาะ
ได้ค่ะก็มีแต่คน
วันนี้มีขายแค่นี้เหรอ
คนในครอบครัวเออใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่า ตอนบ่ายแฟนเขาไลฟ์ขายไปแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะที่เขาขายออกไปเยอะ
โอ้ขายออกไปเยอะใช่ไหม อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็แบบของอาจารย์หนูก็แบบอยากเน้นแบบคุยอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไป
เออดีเนาะ ขายดีเนาะ
ไม่ได้เน้นงานขาย แต่ทุเรียนที่ขายเนี่ยคือเกรด เอ บี เลยนะคะอาจารย์
หมดทุกวันไหม
หมดทุกวันค่ะ
โอ้โห
ไม่เหลือเหลือบ้างถ้าสมมติว่าทุเรียนเข้าดึกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไลฟ์ไม่ทันก็จะเอาไปไว้ไลฟ์
วันรุ่งขึ้น
เช้าวันรุ่งขึ้น
ก็หมดอยู่ดี
หมดหมดค่ะไม่เคยมีค้าง
ขายไม่พอใช่ไหม
อ่าถ้าจริงก็ไม่พอขายหรอกค่ะอาจารย์แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้แบบว่า
ต้องขายได้มากๆอืม
รับซื้อรับเหมาแบบว่า เยอะไม่ได้
เอาคุณภาพ
ทุเรียนหนูว่าเวลาเด็กไปซื้อมาต้องคัดแบบลูกต่อลูกเลย
อืม
คัดมาแล้วนะคะอาจารย์ลูกต่อลูกเพราะว่าต่อให้คัดแล้วอ่ะเวลาลูกค้าได้ไปมันก็จะยังมีแบบที่มันหลุด คิว ซี อ่ะ
อืม
มีทุเรียนอ่อนบ้างอะไรบ้างเราก็ต้องเคลมเพราะว่าเราขายทุเรียนอ่ะราคาก็ค่อนข้างสูง
อืม
ดังนั้นเราจะต้องเคลมให้ลูกค้ามีบริการเคลมหลังการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราถึงขายได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ดีเนาะ ดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้อยู่จันทร์เหรอคะ
มีเอาดารามาเข้ากล้องบ้าง
งามจัง
ทำไมทำไมหนูคุ้นคุณแม่จังเลยอ่ะก็นั่นไงสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่หนูก็ว่าทำไมแบบคุ้นหน้าแม่จังเลย
คุณปุ๊ไง ปุ๊ปิยมาศไง
อันนี้ตามมาจากกรุงเทพกันเลยเหรอคะ
ใช่
ใช่
มามา
อืม
แม่ต้องมากัน
ด้วย
อ๋อมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์กันหมดเลย
จริงๆควรใส่ชุดไทยมานะ
เขาไม่รู้ พี่
<laughs> อุตส่าห์แสดงละครช่วงนี้อยู่นะปิดกล้องไปยัง
สวย สวยสวยมาก
ถ่ายปิดไปแล้วค่ะอาจารย์
แล้วหนังจบหรือยัง
จบแล้วค่ะ
อ๋อจบแล้วเหรอ
หนังใหญ่ก็ออกโรงไปแล้วละครก็จบแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ
ขอพัดลมมาตรงนี้หน่อยได้ไหมคะหนูขอพัดลมมาหน่อย ขอพัดลมมาตรงนี้หน่อยฝนขอพัดลมมาตรงนี้
จะไปอยู่กันตรงไหนเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย
นี่ค่ะที่หนูเตรียมเอ่อ
เนี่ยแหละยืนยืนนั่งนั่งเอาตรงนี้นะ
มีเก้าอี้ค่ะเดี๋ยวมีเก้าอี้ให้ตรงนี้
เออนี่นี่นี่นั่งข้างหน้านี่ก็ได้
ใช่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์เชิญตรงนี้
ข้างหลังเกะกะ
เอ
เมื่อวาน
่อเอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออกก่อนให้เขาจะได้นั่งกัน
กินข้าวกันมาเรียบร้อยแล้วเหรอ แล้วมีข้าวรอบดึกกินอีกไหมเนี่ย <laughs> รอบดึกจะกินอีกไหม
ตอนนี้เปิดได้นะไฟตัวนี้เปิดไม่ได้หรอหนูเปิดได้ป่ะลูก
<laughs>
อยู่คนเดียวกันเหงาป่ะล่ะ
ไม่เหงาหรอกก็ไลฟ์สดด่าพวกไปกินข้าวกันละ
เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเอาพัดลมให้เขาตรงนี้ตัวหนึ่ง
<laughs> อันนี้เก้าอี้นั่งหรือเก้าอี้อะไรเนี่ย
ใช่เก้าอี้นั่งเลยค่ะอาจารย์
อ๋อเก้าอี้นั่งใช่ไหม
คนละตัว
โอ้เขามีกล่องเขามีกล่องสกรีนลายเขาเองนะนี่นะ
เพิ่งทำปีนี้ค่ะอาจารย์เพราะว่าเรา
อ๋อ
เราอ่ะต้องต้องใช้กล่องอ่ะปีหนึ่งเยอะมากอยู่แล้ว
มันก็เลยสั่งผลิตเลย
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าสั่งผลิตดีกว่าเพราะว่ามันจะลดต้นทุนไปได้อีกนิดนึงก็ยังดี
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ดีกว่าเราซื้อกล่องแบบข้างนอกซึ่งเขาก็คิดราคาเต็ม
ใช่ใช่
ฮะ อะไร
เดี๋ยว
นี่แฟนหนู
ใส่ชุดมาโดยเฉพาะ
แต่งตัวเลียนแบบอาจารย์เหรอ
อาจารย์เห็นอาจารย์มาครับผมเลยใส่
อ๋อเลียนแบบอาจารย์เหรอเนี่ยเลียนแบบอาจารย์นะ
ขาดแว่นนะเนี่ยนะ
เอาละ
เออเอามายืนตรงนี้สิเอายืนตรงนี้ยืนตรงกลาง
ขาดแว่นนะเนี่ย
นะครับผม
อ่ะเขาอยู่ตรงกลางดีกว่า อ่ะ ตามมาถ่ายรูป
ไม่ได้ครับ
อะไรนะคะ ไม่ใช่สาธุค่ะขอให้สมพร
นะนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสอง เดี๋ยวขอกล้องนี้หน่อยนะครับ หนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสอง
ขอคลิปหนึ่งได้ไหม
เอาคลิปนะครับ
เป็นคลิปนะ
เป็นคลิปวิดีโอครับ หนึ่งสองสาม
เลียนแบบอาจารย์เหรอคะ
ใช่ครับ
เหรอ
ครับ
อาจารย์ช่วยเทศหน่อยค่ะ
อ่า
ขาดกระโถนนะ
เปลือกเอาทุเรียนไหมคะหรือว่าเอาเปลือกเปลือกทุเรียนดีกว่า
ขาดกระโถน เปลี่ยนเป็นทุเรียนนะ เออน่าจะทุเรียนน่าจะเหมาะนะ
เออ ชุดขาวใจขาวหรือเปล่า
ได้ไหมครับผ่านไหมครับ ใจขาวครับ
เออ
ผมเป็นคนแบบชอบทำบุญอยู่แล้วครับ
เออ ฮะ
เป็นคนชอบทำบุญปฏิบัติธรรมอยู่แล้วครับ
บวชอีกรอบไหมอาจารย์เขาจะบวชนะ
อันนี้ไม่ได้ตอแหลใช่ไหม
เอาพอแล้ว
จริงๆครับจริงครับ
แรงมาก ไปเลยมาอยู่ใกล้อาจารย์เลยให้อาจารย์อบรมบ้างค่ะอาจารย์
เออ เออ
เออ
เออ
อาจารย์บอกกูก็ไม่รู้จะอบรมอะไรเหมือนกันนะ
เพิ่งไปบวชมาต้องอบรมกูแล้วนะอันเนี้ยนะ
แรงมากแต่งตัวเรียนแบบเรียนแบบอาจารย์
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
เออ จ้าสาธุ
แม่เชิญนะนี่เดี๋ยวหนูมีทุเรียนให้ทานด้วยมังคุดแล้วก็เงาะอย่าให้ชิมเชิญเชิญนั่งข้างหน้าเลยค่ะ
นี่นี่นะมานั่งข้างหน้า มามาข้างหน้านี่มา
เชิญก่อนเลยเดี๋ยวหนูมีทุเรียนเสิร์ฟ มีทุเรียนสุกเสิร์ฟ
โอ้โห ได้กินทุเรียนฟรีด้วยนะเนี่ย
มาเพราะเหตุนี้
เออ
ไม่ได้ตามอาจารย์นะเนี่ยตามทุเรียนมา
อะไร เอาได้แม่เดี๋ยวหนูจัดให้ค่ะ
นี่ต้องขายฉ่ำไว้เลยนะ
หมูขาย
จริงๆเยอะนะคะแต่ว่าแฟนเขาขายไปช่วงช่วงบ่าย
อืม
หนูขายยังไงคะที่นี่เป็นลง
ขายเป็นลูกช่าง
เป็นเล้งไอ้เป็นแล้ว
ไม่ใช่หลงค่ะแม่ไม่ใช่หลงก็คือของเราอ่ะขายออนไลน์อย่างเดียวเลยออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่ายกเว้นว่าบางคนเขาผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแวะมาหาเขาก็มาซื้อได้แต่หนูจะบอกว่าหนูไม่ได้ขายทุเรียนสุกนะมันเป็นทุเรียนแก่เพราะว่าเราขายออนไลน์มันก็ไปถึงลูกค้า สามสี่ วันมันก็จะพอดีพอดีทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะขายเป็นลูก
ค่ะ
ขายปลีกเท่านั้นไม่ขายส่ง เพราะว่าทุเรียนเราอ่ะคัดมา
อันนี้
นึกว่า
เป็นหมอนทองเนื้อหนึ่ง
ก็นึกว่าจะเอาใส่กล่องขึ้นรถ มาจากที่คุณแพรรี่
อะไรนะคะ อ๋อ
แม่กินไปแล้วแม่เลอมาเป็นเลอมาเป็นทุเรียนแล้วเนี่ยกินมาทุกที
ส่งออนไลน์
โทษนะ
ค่ะ
ไม่แต่ซื้อตรงนี้ได้
แต่ว่าสามารถซื้อได้นะคะ
ซื้อได้ซื้อได้
ค่ะ
ซื้อได้ตรง
ก็ให้เขาชั่งแล้วก็ซื้อยกขึ้นรถได้เลย
ใช่ก็จะชั่งแล้วก็จะแพ็ค
แพ็คยังไงคะลูก
ก็นี่ค่ะจะก็จะมีทีแพ็คแพ็คใส่กล่องแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเขาแพ็คใส่กล่องให้
แบบอีกสองสามวันทานอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่ขายก็ประมาณนั้นเลยสองสามวันค่ะ
ได้
แล้วเราก็จะมีคำแนะนำอ่ะติดหน้ากล่องให้วิธีการเช็คเนื้อทุเรียนกรีดดูเนื้อว่าได้ความสุกประมาณไหนไอ้อย่างเราขายทุเรียนแก่เนี่ยข้อดีก็คือลูกค้าจะสามารถกำหนดระดับความสุกได้เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันบางคนเขาจะชอบแบบ
ใช่
เนื้อไก่ฉีกกรอบนอกนุ่มใน
เป็นยังไงเนื้อไก่ฉีก
ก็คือมันจะทุเรียนที่มันไม่แห้งค่ะแม่มันก็มันก็สุกแล้วแต่ว่าความสุกของมันจะเวลาฉีกอะเนื้อมันจะยังไม่เละ
อ๋อ
มันจะยังมีเส้นของเนื้อทุเรียนเวลาฉีกมามันก็จะเป็นเนื้อไก่ฉีก
แล้วอย่างแม่เนี่ย
แล้วก็จะมีแบบกรอบนอกนุ่มใน
เนี่ยกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ย
กรอบนอกนุ่มใน
เอ่อมันก็จะต้องคนดูทุเรียนเป็นนิดนึงนะแม่
นานที่ไม่เคยได้กินแบบกรอบนอกนุ่มในที่แบบ
ไม่รู้ว่าที่แกะมาเนี่ยงอมหรือยังมีกรอบนอกนุ่มในไหม
ทานกรอบนอก
อ่ากรอบนอกนุ่มในลองกิน
อันนี้กรอบเนี่ยแม่ไปดูเนี่ยเขาบอกเอามาแม่มานี่มานี่มานี่
คุณปุ๊ลองกิน
ไปชิม
มานี่มานี่นี่เขาบอกเนี่ยกรอบนอกนุ่มในเป็นแบบนี้
กรอบนอกนุ่มใน
เอามามามาเชิญอาจารย์ค่ะ
ใจเลยกรอบนอกนุ่มใน
อาจารย์ฉันน้ำอะไรได้บ้างคะในตอนช่วงเย็น
ได้ทุกน้ำปานะ
ฉันเลยนะ
ได้หมดเลยน้ำ
อะไรบ้างเนี่ยหนูให้พ่อเป็นปกติอาจารย์ฉันเอออาจารย์กินอาจารย์ฉัน
<laughs> ฉันละ
อาจารย์อาจารย์ทานน้ำประเภทไหนคะ
ได้หมดได้หมด
ให้พ่อหนูค่ะ
ได้หมดเลย
ปกติที่อาจารย์
แล้วปกติถ้าไปซื้อซื้อน้ำที่ไหนล่ะ
นี่ค่ะร้านค้ามี
อ๋อน้ำขวดอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ปานะ
ก็ได้ได้หมด
ปานะ
เอาเอาน้ำมาให้พ่อไปดูน้ำมาให้อาจารย์หน่อย
กินได้หมดอ่ะเออพวกโออิชิก็ได้
<coughs> เป็นโออิชิอ่ะ
ตายแล้ว
นี่แม่นี่อันเนี้ยแบบเนื้อไก่ฉีกเนี่ยเขาบอกว่าแบบเนี้ย
นี่ลองกินลองกิน
อืมกำลังดีมันกลิ่นไม่แรงไป
ลองลองลอง
กลิ่นไม่แรงไปแสดงว่าโอเค
อ่า อ่า
ยังไม่ยังไม่แข็ง
อ่าลองชิมลองชิม
เดี๋ยว
ลองชิมได้เลยค่ะ ลองชิมได้เลย
นี่มีเงาะมีมังคุดด้วยเนี่ย
อืมชื่นใจ มาเร็วมาเร็ว
ทานอันนี้ทานได้เลยนะคะชิมได้เลย มีอีกไหมอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวนี้ ทำไมแล้วมัน
ฮะ มีแค่นี้เหรอ
ดู
เอาไว้แค่นี้เหรอ
ใจ
น้อยจัง
เอาเหรอ
ไม่พอทาน
ชอบมากเลยแม่วันนี้สี่ห้าได้ไหม
พอไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่หวานมากโอเค
<laughs> กินกินกินหยิบกินเลย
อ่ะลองชิม
มันได้ไม่ได้อาจารย์หลบ
หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
โทษโทษค่ะเนี่ย
อ่า
อาจารย์
อันนี้ได้หมดเลยนะคะ
อ่าหยิบเลย
อาจารย์ชิมไหม
หยิบเลยเออ
มังคุดตาถ่ายรูปหน่อยอันนี้ได้หมดนะคะมังคงมังคุด
เออกินไม่ได้อะให้คนอื่นชิม
แม่ปุ๊บบอกว่ากินไม่ได้เดินไปทางโน้น
เชิญเชิญแม่เชิญ
เดี๋ยวอุดหนุนเป็นแพรรี่เอา
อาจารย์ชิม
ซื้อไปกินที่บ้าน
คนละภูคนละภูก่อนนะคะ
เออคนละภู
แม่กินไปคำเดียวอ่ะได้อีกภูไหม
ได้ค่ะ
ขออนุญาตจิ้มได้ไหม เช็ดก่อนเดี๋ยวมือสกปรก
<laughs>
นี่เย็นไม่โอเค
แล้วเราจะรู้ได้ไง
อันนี้ต้องไม่คิดไม่นิ่มมากค่ะอาจารย์ อันนี้อร่อย อันนี้อันนี้อันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดมา
ใช่ไหมคะอ่ะ ก็จะอันนี้คือจะจะไม่งอมมาก
ได้ยัง
จะแบบกรอบนอกนุ่มใน
ได้ไหมอันนี้อันนี้ได้เลย
ลองทานดูนะคะ
อันนี้อันนี้เหมาะกับที่เราอยากกินอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
อ่ะมันจะมีแบบที่นิ่ม ทานทุเรียนเสร็จแล้วต้องทานมังคุดนะคะจะได้แบบ
ไม่ร้อนหน่อย
จะได้ไม่ร้อนใน
อืม
เสียดายอาจารย์ทานไม่ได้อะ ถ้าไม่ทานมังคุดพรุ่งนี้ มีกระดาษไหมลูกจ๋าเลอะเทอะแล้ว
ได้ค่ะมีกระดาษเอาขอกระดาษให้แม่ค่ะหน่อย ขอกระดาษกระดาษใช่ไหม
เอ้าทำไมเขายังไม่ได้คะ
ลองชิมก่อนนะคะลองชิม
กินเลยกินเลย
ชิมอร่อยแล้วจะได้อุดหนุนของหนู
เจี๊ยบกินยัง
<laughs> อ่ะ วิดีโอถ่ายเป็นวิดีโอ อาจารย์ขานี่น้ำ
ขอบคุณมากเลยจ้ะ
อ่าถูกน้ำลองชิมกันก่อนนะคะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเผื่อแม่อร่อยแล้วแม่จะได้อุดหนุนหนูไง
แน่นอนเตรียมมาตอนแรกจะให้หลังรถว่างๆนะปรากฏ
เออ อ่ะ
มันยัง
เต็มแล้วเหรอคะ
ไม่เต็มไม่เป็นไรได้ถัดไปเรา
เตรียมมาเพื่ออุดหนุนไม่เป็นไรมีปิกอัพมา
เออจะฝากอาจารย์ไปได้
โอ้ แล้วก็มังคุดด้วยนะคะเงาะมังคุดได้เลย เออ
หนูชื่อแบรนด์อะไรจ้าลูก
ฉ่ำ อะไรนะคะ
ชื่อร้านอะไรชื่อบริษัทร้านอะไร
ก็คือร้านหนูเหรอไม่ได้มีไม่ได้มีชื่อร้าน
ขายแพรรี่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
แพรรี่เลย
มีอะไรเลยค่ะก็แบรนด์ของหนูเลยแพรรี่
ชื่อแพรรี่เลย
แพรรี่แต่ถ้าเป็นชื่อในที่แบบขายแบบออนไลน์ก็คือแพรรี่มาร์เก็ต
แล้วเวลาสั่ง อืม
แพรรี่มาร์เก็ตค่ะ
ก็สั่งใช้แพรรี่มาร์เก็ต
ใช่ค่ะเป็นแพรรี่มาร์เก็ตจะมีไลน์ที่ชื่อแพรรี่มาร์เก็ต
อ๋อมีไลน์
เวลาลูกค้าสั่งตอนนี้ที่หนูขายแบบ TikTok อยู่เนี่ยหนูก็ให้ลูกค้าโยนเข้าเข้าไลน์
แม่ไม่เก่งเรื่องนี้อยากกินแล้วอีกอย่างที่อยากกินอะไรอาจารย์ทราบไหมคะเค้กของอาจารย์
อันไหนคะแม่
ยิ่งศักดิ์
อ๋อ
บ้านหนูเหรอคะไม่เห็นบ้านหนูต้องไปตรงนี้แม่เมื่อกี้ที่ไป
เอาเหรอ เดี๋ยวอาจารย์
เนี่ยก็
ใช่ค่ะ
บอกให้เพราะอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะส่งมาให้อาจารย์อยู่เดี๋ยวจะสั่งมาทีเดียวเลย
อีกห้าร้อยเมตรตอนนี้ที่พาที่พาอาจารย์เดินไปอะค่ะเดี๋ยวขากลับถ้าไป
เบอร์ก็ได้เรา
ได้ได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
ทางเนี้ยจะเจออยู่ซ้ายมือค่ะ อยู่ซ้ายมือเท่น
อ๋ออยู่ฝั่ง
ใช่ค่ะ
รู้อยู่ไหน
อยู่ซ้ายมือ
อร่อยไหม
ค่าผม
ใช่ค่ะ
กินกันครบทุกคนหรือยัง
สองล้าน
ใครยังไม่ได้กิน
อ้าว ตอนนี้กินแล้วก็ออเดอร์ได้รับออเดอร์เลย
น่านี่เขาจะซื้อกันแล้วเนี่ย
นี่แม่ไปเลือกเอาเลยหนูคัดลูกสวยมาให้เลยแบบเกรดส่งออกเลยนะวันนี้
เออ
ทานไม่เป็น
เลือก เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เด็กเคาะให้ได้เลยค่ะลองไปลองไป ลองไปอันนี้ได้เลยค่ะ
ได้
เนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้น้อง
กินมังคุดตามเหรอคะ
แล้วต้องกินมังคุดตามค่ะ
อันนี้มันมีแต่หมอนทอง
หมอนทองค่ะหนูใคร ซื้อตรงนี้ดีกว่าค่ะซื้อตรงนี้ดีกว่า
ซื้อได้เลย
ไม่ต้องเอฟค่ะ
เออแล้วกุ้งขึ้นรถเลย
เพราะว่าสามารถเดี๋ยวแพ็คใส่กล่องแล้วก็เอาขึ้นได้เลย ทุเรียนทอดเรามีไหมอ่ะ ที่แพ็คไว้มีไหม เอามาเอามาสักสองถุงเดี๋ยวให้เขาชิม เอามาสองถุงใหญ่มาเลยลูกแกะมาเดี๋ยวให้เขาชิมกัน เชิญนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะทานได้
ปกติ
เงาะกับอันนี้
อ๋อ
อาจารย์ไม่หิวเหรอคะ
ต้องลองชิมทุเรียนไม่ ชินแล้วชินแล้ว
หนูอยากเป็นอาจารย์จังเลยอ่ะหนูทำไมรู้สึกหิวหนูหนูจะนอนแล้วหนูยังหิวอยู่
คุณแพรรี่
<laughs>
มาอยู่บ้านว่าจะผอมอ้วนเอาว่าเอาเลยหิวมาก
เขาเขาเขาเลือกให้ได้ใช่ไหม
เลือกให้ได้ค่ะ อยากให้เด็กเลือกให้เลย ให้เด็กเคาะให้เลือกให้
ประเทศจีน
ปกติเราเริ่มไลฟ์กันตอนกี่โมงนะ
อ่าปกติถ้าหนูไลฟ์ช่วงค่ำก็จะเป็นประมาณสองทุ่ม
อ๋อเริ่มสองทุ่ม
แต่ไลฟ์ได้อะไรได้หมดเลยนะคะอาจารย์ขออาจารย์ไม่ต้อง worry เพราะว่าอ่าจะเป็นช่วงที่แบบเด็ก ทานข้าวเสร็จแต่วันนี้มีข้าวต้มด้วยนะมีข้าวต้มนะคะเดี๋ยวทานข้าวต้มนะคะมีข้าวต้ม เหมือน feel มาฟังธรรมเลยมีข้าวต้มเลี้ยง
<laughs>
<laughs> มีข้าวต้ม
ไม่ใช่ feel ฟังธรรมนะ feel งานศพ <laughs>
แล้วก็นี่นี่นี่ อันนี้ ปานซีหมดแล้วค่ะ ต้องกินทุเรียนทอดหนูด้วยนะที่อาจารย์รีวิวอ่ะ
เออใช่ใช่ทุเรียนทอด
อร่อยมากนะคะมาแล้ว
ยังมีอยู่ไหมตอนนี้ยังขายอยู่ป่ะ
มีค่ะ
ขาย
อ่าทุเรียนทอดถุงใหญ่นี่ห้าร้อยนะคะแต่เดี๋ยวให้ชิมดูก่อนเพราะว่ามันเป็นเกรดพรีเมียม ทานได้เลยนะคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ทุเรียนทอดทุเรียนทอด แบบ มันแกะไม่ได้
<laughs> มันน่าจะฉีกไม่หมด มันฉีกตรงนี้ไม่หมด
มันเป็นหมอนทองเนื้อหนึ่งเลยนะคะ หมอนทองเนื้อหนึ่งก็เป็นทุเรียนแก่จัดที่ถ้ามันสุกยังไงก็อร่อย มันไม่ใช่ทุเรียนอ่อน ไม่ได้ อ่ะเออจานแกะไม่ได้เลย
เออวันนี้เป็นอะไรมันเกิด
นี่ลองทานทุเรียนทอดได้นะคะ อยากให้ทานจัง ทุเรียนทอดสีสวยมาก
อร่อยอร่อย
อาจารย์กินแล้วตายแล้วนะ
ทุเรียนทอดอร่อยมากเลยค่ะอยากให้ทาน ชิมได้เลยค่ะทุเรียนทอด
นี่มี นี่มีคือมีชิ้นเกรงใจอยู่แล้วเนี่ย เหลือชิ้นเกรงใจเนี่ย
ก็ตามที่เราขาย
<laughs>
เอาสองร้อยห้าสิบพอ สองร้อยห้าสิบ
คนคนขับรถคุณคุณแก้วเขากินหรือยังทุเรียน
บอกเลยเสียตังค์แน่
อ๋อ
ทุเรียนทอดอร่อย
น้ำมนต์อยู่ไหนอ่ะ แกไปหลงที่ไหนวันนั้นเหลือไว้ให้น้ำมนต์หน่อยชิ้นหนึ่ง เออเอาเอานี้เก็บไว้ให้น้ำมนต์หน่อย
วิดีโอ
สวัสดีค่ะ
เอาพี่ไตไม่ได้กินเหรอ
จากจันทบุรีนะคะ
อ้าว
ขายอะไรคะ
ขายทุเรียนค่ะ
อร่อยไหม
ทุเรียนทุเรียน
อร่อยมากหนูรับประกันิเลยหมอน
เล ศกินไปแล้วสองเม็ดอร่อย
หมอนทองเนื้อหนึ่งฉ่ำ
มาก
ต้องมาค่ะ
ซื้อไม่เสียไม่เสียหายแน่นอนไม่เสียดายเงินแน่นอน อาจารย์ก็มาช่วยลุ้นอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ว่าให้น้ำมนต์เออ
ทุกคนไล่อาจารย์ออกไปเพราะอาจารย์ก็กินไม่ได้
เออ
แต่อาจารย์อยู่ติดโต๊ะอยู่คนเดียว
อาจารย์เนี่ยมีข้าวต้มด้วยนะฮะ
เออ
พี่แวรี่บอกมีข้าวต้ม
มีข้าวต้มด้วยนะคะ
ยั่วมากยั่วจริงกรอบ แต่ยั่วมาก
สวัสดีค่ะ
พี่หมาตัวนี้หน้าตาหน้ามันน่ารักดีว่ะ
พี่เจมมันเป็นมันเป็นหมาเป็นหมาถูกทิ้ง
อ๋อ
มันเป็นหมาถูกทิ้งอยู่เนี่ยที่กงซุยเนี่ยเขามาทิ้งแล้วพี่มันตายหมดเพราะรถเหยียบ
เออ อืม
แล้วมันเหลือตัวเดียวพ่อเขาก็สงสารมันตอนมันมาแล้วมีแต่ขี้เลื้อนอะไรเต็มไปหมดเลยอาจารย์แล้ว
เอามาตั้งแต่เด็กเหรอ
เอาตั้งแต่เด็กเลยตัวเล็กๆแล้วมันก็มานอนอยู่หน้าบันไดตั้งแต่เด็ก
อ๋อ อืม
แล้วพอโตมาโตมามันก็แบบอยู่ มันตามหนูไปที่เนี่ยทุกวันถ้าหนูออกเดินเนี่ยมันไปละ
เออน่ารัก
มันซื่อสัตย์
อืม
มังคุดมังคุด
อาจารย์เชิญตรงนู้นก็ได้นะ
จ้า ไล่กูละ
<laughs> อาจารย์เชิญอาจารย์เชิญเชิญนั่งค่ะ เดี๋ยวมานั่งตรงนี้
ไม่รู้เขาให้
เดี๋ยวหนูทำอันนี้ให้
<laughs> เริ่มเลือกกันแล้วนะ
แต่ลูกสวยแน่นอน เพราะว่าเป็นเกรดเป็นเกรดส่งออกค่ะ
อืม
ที่ขาย ทุเรียนทอดมีค่ะแม่ไปลองชิมดูก่อนตรงนู้น เนี่ยเนี่ยหนูใส่จานไว้หน่อยตรงนู้นอ่ะไปลอง
ชิมหรือยัง
ไปลองลองทานทุเรียนทอด ได้
ชอบทุเรียนทอดเหรอ อืมมันกินแล้วมันเพลินนะ
ตาถ่ายรถถ่ายบรรยากาศอะไรไว้
หยุดปากไม่ได้เลย ไม่มีอะไรมีน้ำตาเลยเนี่ยมันจะดึงน้ำตาลหมดนะเนี่ย
เนี่ยถ่ายไว้ถ่ายรูปเนี่ย อยู่กันอะไรกัน อาจารย์จะเอาหวานไหม
เอาหวานก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ากินไม่มีน้ำตาเลยเดี๋ยวเวียนหัว
เออเอาหวานดีกว่า ใช่
ต้องไปเอาต้องเป็นโออิชิเอาแบบว่า
เอาไอชิรสน้ำผึ้งมะนาวนะ
เออเอออะไรประมาณนั้นนะนะ
เอ่อแม็กโออิชิรสน้ำผึ้งมะนาวบอกแต่คน
กินได้จะกินได้
อ๋อกินได้
มันสามารถเอาขึ้นเอาลงได้นะ
กล้องมันหลุดไงเดี๋ยวผมจับเก้าอี้ให้
ฮะโอเค
ผมจับเก้าอี้ให้
นั่งติดกันได้นะครับ
ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
เมื่อวานออกรายการทีวีอาจารย์ยิ่งศักดิ์และแกกำลังสัมภาษณ์อยู่พระพยอม
ค่ะหนูเห็นอยู่
แล้วพระพยอมเบรกอะว่าจะไปกราบตักอะ เบรกหัวทิ่มเลย
อะ อะไรนะ เอามาเถอะสามสี่ขวดซื้อมาที่เป็นรสน้ำผึ้งมะนาวอ่ะนะ
จ้าขอบคุณมากเลย
อันนี้อยู่ในไลฟ์อยู่ใช่ไหมไลฟ์อยู่นะ มีคนดูไหม
โอ้โห
อ้าวโอ้โห คนดูหมื่นคน
ไลฟ์ช่องเดียวดีกว่าให้ทุกคนเข้าไปอยู่ในช่องนี้ดีกว่า เออ ให้ให้ทุกคนเข้าไปอยู่อ๋ออ่าทุกคนเข้าไปอยู่ในช่องอาจารย์เข้าไปอยู่ในอันนี้ชื่อช่องอะไรนะคุณแพรรี่
อ่าช่องแพรรี่มาร์เก็ตค่ะ
ช่องแพรรี่มาร์เก็ต
ชุดชุดเหลือง
ชุดเหลืองชุดเหลือง
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้เด็กยกทุเรียนใส่กล่องยก แล้วบอกแค่ราคา
อ่าให้ทุกคนเข้าไปในห้องคุณแพรรี่นะ
แล้วเดี๋ยวให้ซื้อฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วให้ให้เข้าไป เข้าไปอยู่ในช่องเดียวจะได้เยอะๆคนจะได้เยอะๆ ทุเรียนจะหมดซะก่อนเวลาสมมติเนี่ย เออเข้าเข้าไปในช่องคุณแพรรี่นะเดี๋ยวจะจะปิดช่องตัวเองนะ ให้เข้าไปรวมกันอยู่ในช่องไป
อ้าวทุกคน